สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูปอนะคะ ในภาคเรียนที่ 2 นะคะ ของปีการศึกษานี้แล้วนะคะ ซึ่งในภาคเรียนนี้นะคะ เราก็จะต้องเรียนผ่านคลิปวิดีโอแบบนี้ไปก่อนนะคะ ซึ่งหากว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ และสามารถเปิดโรงเรียนให้เด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนได้ คุณครูปอก็หวังว่าจะได้พบเด็กๆที่โรงเรียนนะคะ ซึ่งหน่วยแรกนะคะ ที่จะเรียนกันในเทอมที่ 2 นี้นะคะ จะเป็นหน่วยอะไรนั้น ก่อนที่คุณครูปอจะมาบอกนะคะ คุณครูปอก็มีนิทานนะคะหนึ่งเรื่องมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ฉันรักเมืองไทย เรื่องโดย ชัยฤทธิ์ ศรีโรจน์ฤทธิ์ ภาพโดย โสภาค ดวงแข ฉันรักเมืองไทย สุขใจหนักหนา มีพระราชา เมตตาปราณี ฉันรักเมืองไทย ภูมิใจทุกที ภาษาไทยนี้มีใช้นานมา ฉันรักเมืองไทย ผูกใจศรัทธา นับถือศาสนา สามารถเลือกได้ ฉันรักเมืองไทย รวมใจใกล้ไกล เมื่อยามมีภัย ร่วมใจช่วยกัน ฉันรักเมืองไทย อุ่นใจทุกวัน ทหารแข็งขัน ป้องกันบ้านเมือง ฉันรักเมืองไทย ชื่นใจทุกเรื่อง ค้าขายฟูเฟื่อง รุ่งเรืองทั่วไทย ฉันรักเมืองไทย จริงใจห่วงใย เพื่อนพ้องถิ่นใด มีมิตรไมตรี ฉันรักเมืองไทย เข้าใจวิถี พอเพียงพอดี มีสุขควรทำ ฉันรักเมืองไทย ร่วมใจหนุนนำ ใช้ของไทยทำ ทำให้ไทยเจริญ ฉันรักเมืองไทย เพลินใจเหลือเกิน ท่องเที่ยวเพลิดเพลิน เชิญเที่ยวทั่วไทย ฉันรักเมืองไทย สุขใจกว่าใคร ฉันรักเมืองไทย สุขใจบ้านเรา
หลังจากที่เด็กๆนะคะ ฟังนิทานจบแล้วก็น่าจะพอเดาออกแล้วนะคะ ว่าในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องเมืองไทยที่รักนั่นเองค่ะ โดยคุณครูปอนะคะจะมีภาพขึ้นแบบนี้ตรึง เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าภาพที่คุณครูปอกำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เป็นภาพของอะไรเอ่ย ต้องมีหลายคนตอบถูกแล้วแน่ๆเลยค่ะ ภาพที่เด็กๆกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือแผนที่ประเทศไทยของเรา หรือว่าเรียกว่าไทยแลนด์ค่ะ ซึ่งเดิมนะคะก่อนจะมีชื่อว่าประเทศไทยเนี่ย เรามีชื่อเดิมว่าสยาม สยามค่ะ หรือว่าที่เด็กๆนะคะ มักจะคุ้นชินกับคำว่าอะไรคะ สยามเมืองยิ้ม เพราะว่ารอยยิ้มนะคะของคนไทย แล้วก็การไหว้ของเราเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็เป็นที่ชื่นชมนะคะของชาวต่างชาตินั่นเองค่ะ และเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่จังหวัดคะ 77 จังหวัดเก่งมากๆเลยค่ะ และนอกจากจะแบ่งเป็นจังหวัดนะคะ เรายังมีการแบ่งประเทศไทยออกเป็นภูมิภาคนะคะ ซึ่งก็จะมีการแบ่งที่แตกต่างกัน อย่างที่เด็กๆเคยได้ยินมา ถ้าหากถามว่าประเทศไทยมีกี่ภาค เด็กๆก็อาจจะตอบว่ามี 4 ภาค โดยแบ่งเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าหากแบ่งอย่างเป็นทางการนะคะ ประเทศไทยของเราสามารถแบ่งออกเป็นได้ถึง 6 ภูมิภาคเลยนะคะ ก็คือภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าภาคอีสานค่ะ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ และสุดท้ายค่ะ คือภาคตะวันตกค่ะ แล้วถ้าให้เด็กๆลองสังเกตนะคะ แผนที่ประเทศไทย เด็กๆคิดว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีรูปร่างคล้ายกับอะไรเอ่ย หลายคนก็อาจจะจินตนาการไปแตกต่างกันเลยนะคะ ซึ่งประเทศไทยของเรานะคะ เขาบอกว่ามีรูปร่างนะคะ หรือมีลักษณะเนี่ยคล้ายกับขวานค่ะ โดยบริเวณของภาคใต้นะคะ ตรงนี้นะคะก็เหมือนกับด้ามขวาน และด้านบนตรงนี้นะคะ ก็เหมือนกับตรงหัวขวานนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับประเทศไทยของเรานะคะ เพิ่มมากขึ้นแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะไปทำใบงานนะคะ ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องที่เราเรียนมาค่ะ โดยใบงานใบแรกในวันนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะและเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ โดยคำที่เด็กจะต้องเขียนตามรอยปะนะคะ ก็คือคำว่าแผนที่ประเทศไทย คำที่เด็กๆจะต้องเติมลงไปในช่องว่างนะคะ ก็คือภูมิภาคหรือว่าภาคต่างๆของประเทศไทยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเติมกันที่ช่องแรกก่อนเลยนะคะ ช่องแรกตรงนี้มีใครจำได้ไหมเอ่ยว่าคือภาคอะไรเอ่ย ภาคเหนือ เราเติมคำว่าภาคเหนือลงไปเลยนะคะ ขยับออกมาค่ะ ข้างๆกัน ตรงนี้ใครจำได้เอ่ยว่าคือภาคอะไร เก่งมากๆเลยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนั่นเองค่ะ ช่องอาจจะเล็กนิดนึงนะคะ แต่ว่าเด็กๆสามารถเขียนให้ตัวเล็กลงหรือว่าจะเขียนเลยออกมาจากช่องก็ได้นะคะ และที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ล่ะคะที่กำลังชี้อยู่ตรงนี้เลย คือภาคกลาง เก่งมากๆเลยค่ะ ขยับออกมาอีกนิดนึง ตรงนี้ล่ะคะ คือภาคอะไรเอ่ย ใครจำได้ ภาคตะวันออกค่ะ เติมคำลงไปเลยนะคะ และบริเวณส่วนด้ามขวานตรงนี้ล่ะคะ เป็นของภาคอะไรเอ่ย ภาคใต้ค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ภาคสุดท้ายก็คือภาคตะวันตก เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆนะคะ เติมคำในช่องว่างให้ครบนะคะ และก็อย่าลืมระบายสีแผนที่ประเทศไทยนะคะ ให้ครูปอยังสวยงามด้วยนะคะเด็กๆ
ใบงานที่2นะคะ จะเป็นการทำในหนังสือเรียนค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือภาษาสำหรับเด็กปฐมวัยเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆนะคะ เปิดไปหน้าแรกเลยนะคะ โดยในใบงานใบนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะกับพยัญชนะต้นค่ะ โดยในส่วนแรกนะคะคำสั่งคือเขียนตามรอยปะ และอ่านคำตามครูค่ะ โดยคำแรกนะคะ อ่านว่า ตา ตอ อา ตา คำที่สองค่ะ ปาก ปอ อากอ ปาก คำต่อไปค่ะ แขน ขอ แอนอ แขน คำต่อไปค่ะ มือ มอ อือ มือ และคำสุดท้ายค่ะเด็กๆ ขา ขอ อา ขา และคำสั่งต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนพยัญชนะต้นในช่องว่างให้สมบูรณ์ค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกก่อนเลยนะคะ ช่องว่างสีเขียวตรงนี้ ชี้ไปที่อวัยวะก็คือส่วนของตา พยัญชนะต้นที่เด็กๆจะต้องเติมลงไปคือตัวอะไรคะ ตอเต่าค่ะ ตออาตา เด็กๆก็เติมลงไปเลยนะคะคำต่อไปค่ะ กรอบสีชมพูนะคะ ลูกศรชี้ไปอวัยวะส่วนของปาก พยัญชนะต้นที่เด็กๆจะต้องเติมลงไปก็คือตัวอะไรคะเด็กๆ ปอปา ปออากอปากคำต่อไปค่ะ กรอบสีส้มนะคะ ลูกศรชี้ไปอวัยวะส่วนของแขน ดังนั้นพยัญชนะต้นที่เด็กๆจะต้องเติมลงไปคือตัวอะไรคะ ขอไข่ ขอแอนอแขนค่ะ ต่อไปค่ะ กรอบสีม่วงนะคะ ลูกศรของกรอบชี้ไปที่อวัยวะส่วนของมือ ดังนั้นพยัญชนะต้นที่จะต้องเติมลงไปคือตัวอะไรคะ มอม้า มออือมือ คำสุดท้ายนะคะ ลูกศรชี้ไปบริเวณของอวัยวะส่วนขา ดังนั้นพยัญชนะที่เด็กๆจะต้องเติมลงไปก็คือ ขอไข่ค่ะ ขออาขา
นี่นะคะเด็กๆก็ได้ทำใบงานนะคะ และได้เรียนรู้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นคุณครูปอยนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ